ซื้อหุ้นกู้ สามแสน บาทนะครับ อายุ สอง ปี หก เดือน จะได้รับอัตราดอกเบี้ย เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ดอกเบี้ยกี่บาทนะครับ เป็นจำนวนเงินนะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกัน วิธีการคำนวณนะครับ เหมือนกับเงินฝากนั่นแหละนะครับ เงินซื้อหุ้นกู้คูณอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็คูณจำนวนวันที่ฝากหาร สามร้อยหกสิบห้า วัน อย่างเช่น หนึ่งแสน บาทคูณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณวงเล็บ สามร้อยหกสิบห้า หาร สามร้อยหกสิบห้า นะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน บาท ก็ได้อัตราดอกเบี้ยที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเอง คราวนี้นะครับ เนื่องจากหุ้นกู้เนี่ยมันมีการให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนบ้าง ทุกๆหกเดือนบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนละเวลาเราไปหารเราก็ต้องหารเป็นจำนวนวันนะครับ เราต้องรู้ว่าแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับ ซึ่งทุกๆทุกๆเดือนเนี่ยนะครับจำนวนวันจะคงที่ยกเว้นกุมภาพันธ์ ซึ่ง สี่ ปีจะมี ยี่สิบเก้า วันนะครับ หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ นอกนั้นก็ ยี่สิบแปด นะจำนวนวันประมาณนี้นะครับ จะได้รู้ว่าไอ้จำนวนวันอ้างอิงมาจากไหน ซื้อหุ้นกู้ สามแสน บาทนะครับ อายุ สอง ปี หก เดือนนะครับ วิธีการคิดนะ เนื่องจากว่ามันจะมี หก เดือนนะ มันไม่เต็ม สิบสาม ปี เพราะนั้น หก เดือนมันประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วันนะครับ นี่ มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ปีที่หนึ่งนะครับ เงินต้น สามแสน บาท สมมุติจะได้ดอก สิ้นปีนะครับ ได้ดอกสิ้นปีนะ สามแสน บาท ดอกเบี้ย เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คำนวณวันที่ฝากก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ปีที่สองนะครับ ดอกเบี้ย เจ็ดจุดสองห้า เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยเหมือนเดิมเลย สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คราวนี้ในอีกครึ่งเดือนนะครับ อีกหกเดือนเนี่ย ไม่ใช่อีกครึ่งครึ่งเดือน อีกครึ่งปีอ่ะ หก หกเดือนเนี่ย เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หกนะครับ เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ฝาก คราวนี้มันจะไม่เต็ม สามร้อยหกสิบห้า แล้ว มันจะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วันนะครับ เพราะมันเป็นครึ่งปีแรกนะครับ ก็คือเดือนหนึ่งนะครับ ถึงเดือนหก ดอกเบี้ยที่ได้รับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท หกสิบสอง สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบห้า บาท หกสิบสอง สตางค์นะครับ เงินต้น สามแสน บวก ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบห้า บาท หกสิบสอง สตางค์ รวมเป็น สามแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบห้า บาท หกสิบสอง สตางค์นั่นเองนะครับ อ่ะ ถ้าเป็นในกรณีนะครับ หุ้นกู้ทั่วไปเนี่ยนะครับ จะให้อัตราดอกเบี้ยประมาณทุกๆสามเดือน หรือไม่ก็ทุกๆหกเดือนนะครับ แล้วแต่ว่าหุ้นกู้มีการเงื่อนไขอย่างไรนะครับ อันนี้เอาเป็นทุกๆสามเดือนได้รับอัตราดอกเบี้ยแล้วกันนะครับ แต่สุดท้ายอัตราดอกเบี้ยไม่ต่างกันนะ มาดูปีที่หนึ่งก่อนนะครับ ปีที่หนึ่งเดือนที่หนึ่งถึงสามนะครับ เงินต้น สามแสน บาท อัตราดอกเบี้ย เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันที่ฝาก เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ ห้าพันสามร้อยหกสิบสาม บาท หนึ่ง สตางค์ เดือนที่สี่ถึงเดือนที่หกนะครับ ดอกเบี้ย เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ วันที่ฝาก เก้าสิบเอ็ด วัน ได้รับอัตราดอกเบี้ย ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาท หกสิบ สตางค์ เดือนที่เจ็ดถึงเดือนที่เก้านะครับ ดอกเบี้ย เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ฝาก เก้าสิบสอง วันนะครับ ดอกเบี้ยที่ได้รับ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสอง บาท สิบเก้า สตางค์ เดือนที่สิบถึงเดือนที่สิบเอ็ด เอ่อ เดือนที่สิบสอง นะครับ ดอกเบี้ย เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ฝาก เก้าสิบสอง วันนะครับ ดอกเบี้ยที่ได้รับ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสอง บาท สิบเก้า สตางค์ เรามาดูปีที่สองกันบ้างนะครับ เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สามนะครับ อัตราดอกเบี้ย เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ฝาก เก้าสิบ วัน อัตราดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับ ห้าพันสามร้อยหกสิบสาม บาท หนึ่ง สตางค์นะครับ เท่ากันเลย เหมือนกับ ปีที่หนึ่งเลยนะครับ อ่ะ ไม่พูดซ้ำละ มาดูปีที่จะขึ้นปีที่สามแล้วกันนะครับ มันมีแค่หกเดือนนะ เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สอง เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบ วัน ได้ดอกเบี้ย ห้าพันสามร้อยหกสิบสาม บาท หนึ่ง สตางค์ เดือนที่สี่ถึงเดือนที่หกนะครับ เก้าสิบเอ็ด วัน ได้รับอัตราดอกเบี้ย ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาท หกสิบ สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่ได้รับนะ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบห้า บาท หกสิบสอง สตางค์นะครับ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยเท่ากันเลยนะ ไม่ว่าจะคิดในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ถ้าจำนวนเดือนเท่ากัน แล้วก็ถ้าปีนั้นนะครับ ไม่ได้ อยู่ในช่วงนะครับ เดือนกุมภามี ยี่สิบเก้า วันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เท่ากันหมดนั่นแหละนะครับ นะ ก็ลองดูใครอยากให้นะครับ ใครอยากให้ตอบคำถามไหนก็พิมพ์มานะครับ พิมพ์มาใต้คลิปวิดีโอเดี๋ยวมาตอบคำถามให้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกันไว้หน่อย ข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับ ปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับ เงินได้ทุกช่องทางเลย หนึ่งเลยนะครับ ข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ รวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญ เช่นชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ